ทอดปลาขี้โกกันจ้าทุกคนมื้อนี้ว่าสิกินกับตำบักหุ่งซั้นเดะ ปลาขี้โกโตใหญ่แหม ว่าสิไปหาซื้อปลาขี้โกโตน้อยๆมากินซั้นเดะ อันนี้ข้อยละว่ามันกระดูกมันใหญ่แหม ก้างใหญ่บ่แม่นกระดูกใหญ่ จากที่ทอดปลาขี้โกเรียบร้อยแล้วก็ตำบักพริกกับกระเทียมใส่กันจ้า เพราะว่าสิตำบักหุ่งมื้อนี้ คิดอยากซั้นเดะ เพราะว่าตื่นขึ้นมาว่าสิพากันไปหากู้มันเหมาซั้นเดะ จั่งใดจั่งค่อยว่าฝนตก ตกเบิดมื้อโลด ตกเรียบร้อยแล้วก็เลยพากันไปท่ง ไปท่งก็ยังไปตกใส่อีกอยู่ บ่ได้กู้มันง่ายดอกตุข่อย บาดเทื่อนี้ผัวข่อยจั่งค่อยไปสวนมันเพิ่นไว้แล้วบัดนี้ คันตกหลายกว่านี้ก็ย้านมันเน่าอยู่ตั่ว หลังจากที่ตำบักหุ่งตำบักพริกเรียบร้อยแล้วก็ใส่เครื่องตั่วบาดทีนี้ ก็ใส่คือเก่านั่นล่ะจ้า น้ำปลา ปลาแดก ผงชูรส น้ำตาลใส่จักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตำตำให้มันเข้ากัน เข้ากันดีแล้วซิมเบิ่งแล้วก็ตักใส่จานเลยจ้า ขาดบ่ได้ดอกข้อยนอกจากตำบักหุ่งแล้วก็ตำบักถั่ว คันบ่นั้นก็ตำบักแตง แนวกินคาบทุกคาบมันต้องมีแจ่ว คันบ่มีตำบักถั่ว ตำบักหุ่ง ตำบักแตงก็ต้องตำแจ่วคือเก่าล่ะทุกคน ตำบักหุ่งเรียบร้อยแล้วก็มาลวกผักขาเอาไปกินกับซั้นเดะ ตัดภาพมาที่สวนทุเรียนเลยทุกคน บัดทีนี้ก็เลยมาคิดพ้อว่าโอ๊ยต้นบักม่วงอยู่นั่น ต้นบักม่วงน้อยอยู่นั่นมันบ่แม่นมันสุกแล้วบ่น้อบาดทีนี้ก็จั่งค่อยมา มาก็ได้กะคุบักใหญ่หนึ่ง ว่าแม่นสิบ่เต็มคุนี่ก็ได้เต็มอยู่เดะล่ะทุกคน ได้คุหนึ่งกับอีกถุงหิ้วหนึ่ง ว่าสิเอาบักม่วงอันนี้ไปกวนคือสิบ่คือดอก เนื้อมันบ่หลายแหมทุกคน แม่นสิเอาก็สิเอาบักม่วงอยู่ข้างเรือนนี่ล่ะ เอามาบ่มไว้ถ้าไว้ถ้าไปกวน คันบ่บ่มไว้มันก็สิบ่สุกแหม คันคันรอให้มันสุกนั่นน่ะ แมงอั่นวันทองนั่นน่ะเข้าไปขี้ ขี้แล้วก็เฮ็ดให้ตุข่อยกินบ่ได้ตั่วบัดทีนี้ หลังจากที่ไปเก็บบักม่วงน้อยมาแล้วก็มาล้าง เอามาผึ่งใส่เตียงไว้นี่ล่ะ เอามาผึ่งใส่เตียงไว้ให้มันสะเด็ดน้ำซั้นเดะเดี๋ยวนี้ หลังจากที่เอาอั่นบักม่วงมาผึ่งไว้เรียบร้อยแล้วก็มาตักปุ๋ยไปใส่บักพริกตั่วบัดทีนี้ทุกคน ก่อนสิใส่ก็ต้องก่นซะก่อนเนาะ ก่นหลุม ก่นเขาเอิ้นจอกบักพริก ข้อยคร้านไถแหมเพราะว่าดินมันเหนียว คิดว่าคงสิดึงไถบ่ได้ดอก คันดึงไถมันก็สิบ่กลบปุ๋ยนั่นนะ งวดนี้ก็ใส่ปุ๋ยยูเรียไปซะก่อนล่ะทุกคน ใส่อ่อยจักหน่อยซะก่อน เพราะว่ามันกำลังสิติด พอดีคักพอดีแหน่ไว้แต่ข้อยอ่อยเรียบร้อยแล้ว ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว ฝนก็รินลงมาป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลย ปลูกบักพริกงวดนี้คันบ่งามก็ตายล่ะทุกคน เพราะว่าใส่ปุ๋ย ที่แรกว่าอ่อยแม่นบ่ บัดทีนี้มันบ่อ่อยแล้วมันใส่บักหลายหนึ่ง ก่นเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาเอาบักปุ๋ยไปใส่ตั่วบัดทีนี้ ใส่แล้วก็บ่ใส่ซื่อซื่อดอกถมพร้อม ห่าฝนตกลงมาแรงอะนะ คันบ่ถมพร้อม บัดห่าฝนตกลงมาแรงก็ย้านมันไหลหนีเนาะ บักพริกใส่แล้วข้อยก็เสียดายเนาะ ปุ๋ยก็แพงแพงใส่แล้วกระสอบละพันพู้นเนาะ ผู้ใดสิบ่แพง ปีใดก็ซื้อตั้งแต่ปุ๋ยนี่ล่ะตุข่อยก็ดาย เอาตรงตรงเนาะคันบ่มีปุ๋ยอิหยังก็บ่งามแล้ววะ บ่คือสมัยแต่กี้ สมัยตุข่อยปลูกตอนลูกข้อยก็ยังน้อยน้อยอยู่นั่นน่ะ ปุ๋ยเคมีนี่ถุงละสามร้อยเองเดะทุกคน แต่ก็คือว่าล่ะว่ามันเป็นนำยุคนำสมัยเนาะ สมัยแต่กี้ก็ประสาบักพริกกิโลละสิบสองบาทหนึ่งเนาะ ข้อยได้เที่ยละหกร้อยเจ็ดร้อยโลพู้นเดะทุกคน แต่กี้มันบ่มีโรคมีภัยแบบนี้เดะ ยาก็บ่ค่อยได้ฉีดหลายซ้ำ ฉีดอาทิตย์ละเที่ย อันนี้สามมื้อฉีดเทื่อใดพู้นแหล้ว สามมื้อฉีดก็คิดว่ามันสิอยู่อยู่ติ โอ้ย ประเทศไทยนี่ก็จักว่าเป็นอิหยังเนาะ คนซุมื้อนี่ โรคก็หลาย ขนาดพืชผักเฮากินอยู่เดี๋ยวนี้มันก็ยังมีโรคเนาะ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วมันก็เที่ยงพอดีจ้า ก็เลยพากันคิดพ้อบักตำบักม่วงส้มกินก่อนนะ บ่ได้ตำกินโดนแล้ว กินกับข้าวก็แซ่บอยู่เดะล่ะทุกคน มาเด้อจ้า มากินตำบักม่วงนำกัน บักม่วงเบาที่ตุข่อยจ่งไว้นั่นล่ะ เอาไปดองบ่เบิดก็เลยมาตำกินเบิ่งแซ่บอยู่เดะล่ะทุกคน หลังจากกินบักม่วงเรียบร้อยแล้ว ก็มาเห็นฟ้าครึ้มๆ ก็เลยว่า โอ้ย ปลูกตะไคร้เบิ่งก่อนนะ ตะไคร้นี่ก็งามงาม โคตรพ่อโคตรแม่ตะไคร้อีหลีเด้ทุกคน นี่กอนี่ ตัดออกแล้วได้ถุงปุ๋ยหนึ่งแหม ป๊าด โพดโพอีหลีเด้ ปลูกฮอดก็บ่แล้วซ้ำ เพราะว่ามันค่ำก่อน คันสิปลูกก็ย้านยุงหลายน่ะนะ แนวมันอยู่ใกล้ห้วยเนาะ เทิงใกล้ป่ายางพร้อม ไคอยู่ที่มีคนมาปลูกซอยอยู่ ข้อยก็บอกข้อยแฟนข้อยเป็นผู้โกน ข้อยก็เป็นผู้ปลูกนี่แหละทุกคน ปลูกไว้เลาะข้างห้วยนี่ล่ะ เวลาน้ำเซาะน้ำหยังมา มันจั่งค่อยบ่เซาะลงห้วยนะ หลังจากที่ปลูกตะไคร้เรียบร้อยแล้ว ก็ตัดภาพมาที่บ้านเลยจ้าทุกคน ว่าสิมาเฮ็ดน้ำซุปกินคือเก่านั่นล่ะ แต่มื้อนี้เป็นซุปผักรวมเด้ เทิงผักขา เทิงผักปัง เทิงข่านั่นแหล้ว เฮ็ดกินเบิ่งก็แซ่บเดะล่ะทุกคน ก่อนสิเอาใส่น้ำซุปก็ต้องเป็นหัวหอมแดง แล้วก็รสดี แล้วก็นั่นน้ำตาลจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอาผักที่เฮาเตรียมไว้นั่นล่ะลงไป เฮ็ดส่ำนี้ล่ะทุกคน บัดทีนี้อาหารซุมนี้ก็เป็นอาหารถุงดอก อาหารสำเร็จรูป ข้อยบอกลูกชายข้อยซื้อมา มื้อนี้มันฝนตกนะ เทิงกลับค่ำก็เลยบ่อยากเฮ็ด เฮ็ดตั้งแต่น้ำซุปกับแจ่วกะปินี่ล่ะทุกคน หลังจากที่ใส่น้ำตาลกับบักพริกตำใส่กันเรียบร้อยแล้ว น้ำตาลข้อยก็เอาน้ำตาลบักปี๊บมันล่ะมาใส่ ข้อยว่ามันนัวดีน่ะนะ ใส่น้ำตาลกับใส่อั่นกะปิเรียบร้อยแล้วก็ใส่ผงชูรสตั๊วทุกคน แล้วก็ใส่น้ำต้มซุปลงไป น้ำต้มข้อยก็เอาน้ำซุปนี่ล่ะทุกคน แซ่บเด้ล่ะ เข้ากันเข้ากัน อาหารแลงข้อยก็กินบ่ค่อยหลายดอกทุกคน แต่ว่าแซ่บอีหลีแนวกินมื้อนี้ ข้อยบ่กินหลายย้อนหยัง ย้อนข้อยย้านข้อยอ้วน น้ำพริกกะปิเรียบร้อยจ้าทุกคน มาเด้อ มากินข้าวนำกันจ้า